กรี๊ดให้อ้าวกรี๊ดเฉยเลยงงมาก
อ่ะเริ่มค่ะ อ่ะบอกมาอ่ะนุนิวจ๋าวันนี้คว้า2รางวัลไปเลยจุกจุก
อ้าว
เย้ จากที่กดดันอยู่แล้วกดดันกว่าเดิมอีก
กด
เพราะพี่ทุกคนเชียร์มากเลย
เอาไปเลยสอง
เออ
ก็วันนี้ได้รางวัลแรกเป็นรางวัล
ไทย global
Thai Global Rising Star ครับส่วนอีกหนึ่งรางวัลก็เป็นรางวัลขวัญใจมหาชนครับ
อันนี้คือปีที่
ปีที่ 2
ถูก
ว้าว
แล้วที่รางวัลนี้ครับ
เป็นไงบ้างลูกเอา Thai Global Rising Star ก่อนจะบอกว่า Nine En เป็นปีแรกที่มีรางวัลนี้และมอบให้นุนิวคนแรกด้วย
มอบรางวัลนี้ให้
ใช่ ยิ่งใหญ่อีกแล้ว
คนไทยคนแรกค่ะลูกคนไทยคนแรก
คนไทยคนแรกอ่ะเราแบบ
ในโลก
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 ได้รางวัลนี้เป็นคนแรกในโลกเลย
เป็นไงคะ
สรุปปีหน้าไม่มีแล้ว
มี
ตัดออก ยังมีอยู่
ก็รับคนเดียวไปเหรอ
ได้คนเดียว ก็ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเลยครับของ Nine Entertain Awards ที่มอบรางวัลนี้ให้ผมที่ เล็งเห็นถึง ความตั้งใจในการ ทำงานละกันครับในการผลิตผลงานออกมาในการ ปฏิบัติตัวต่างๆด้วยใช่ครับขอบคุณมากๆเลยผมก็รู้สึกดีใจมากจริงๆแล้ว Thai Global Rising Star ก็เป็นรางวัลที่ก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันครับจริงๆขวัญใจมหาชนก็ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันใช่เป็น2รางวัลที่ได้รับแล้วแบบดีใจมากๆแล้วใน Entertain Awards ก็เป็นงานที่ใหญ่มากๆด้วย
จริงๆมันเป็นปีที่2แล้วทำไมปีนี้เราถึงไม่เข้าข้างตัวเองสักนิดว่าเอ้ยจะเป็นเราอีกล่ะ
ไม่ครับ <laughs> ไม่เลยเมื่อกี้คือแบบอึ้งมากแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องบนเวทีด้วย <laughs> ไม่รู้เป็นขวัญใจมหาชนได้ยังไง แต่ว่าแบบก็นั่นแหละครับเป็นความตื้นตันใจเป็นความตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าด้วยแหละ ด้วยความที่เป็นขวัญใจมหาชนเลยเนาะแล้วมันก็เลยรู้สึกประหม่าไปเองบนเวทีใช่ครับว่าขวัญใจมัน กดดันนิดหน่อย
จริงๆนุนิวพูดบนเวทีว่าเราศรัทธากับคำว่าขวัญใจมหาชนมาก
ใช่ศรัทธามากๆครับเพราะว่า เหมือนการจะเป็นขวัญใจของใครสักคนหรือว่าเป็นแล้วยิ่งเป็นมหาชนด้วยมันไม่ได้ง่ายเลยครับมันต้อง แบบเหมือนมีการประกอบกันของอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะทั้งการวางตัวการปฏิบัติตัวความพยายามความตั้งใจความและแบบ อะไรหลายๆอย่างเลยซึ่งมันไม่ง่าย
แต่จริงๆพอเป็นชื่อนุนิวชวลินเองก็มีศิลปินหลายท่านอยากจะมา feat ด้วยอยากจะร่วมงานด้วยนะ
ผมก็อยากเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเวลา <laughs> ไม่มีคิว ใช่แต่ว่าแบบ คือตั้งแต่ที่ผมเป็นศิลปินมาเริ่มจริงจังทางสายเพลงก็ได้ feat กับศิลปินท่านอื่นหลายท่านแล้ว แต่ว่ายังมีอีกหลายท่านมากๆที่อยากจะร่วมงานด้วยครับ
มีอาจมีในดวงใจที่เราอยากจะแบบ กระซิบบอกได้ไหมว่าเอ้ยเป็นใครเผื่อเขาแบบเห็นแล้วแบบได้เลยอ่ะ
คือถ้าศิลปินในดวงใจนะก็จะมีแบบพี่นนท์ธนนท์พี่โบกี้ไลออนพี่ทอยแล้วก็พี่เจฟแต่ว่า
อ๋อ อ่า อ่า
ตอนนี้เหมือนจะขาดอยู่หนึ่งท่านที่ยังไม่ได้ร่วมงานด้วยคือพี่โบกี้ไลออน
อ่า
พี่เจฟก็แบบเจอกันบ่อยนะครับแต่พี่โบกี้ไม่ค่อยได้เจอเลยพี่นนท์ก็เคยร้องเพลงด้วยแล้วพี่ทอยก็เคยแต่งเพลงให้แล้ว
อืม อ่า อ่าก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกัน
ขาดพี่โบกี้ครับ
ค่ะพี่โบกี้เรามีแอบดีลไว้หรือยัง
ที่อยากร่วมงานด้วย ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่รู้ทางค่ายว่ายังไงบ้าง
แต่ว่าประกาศตรงนี้ได้นะเพราะว่าพี่อาจโบกี้อาจจะเห็นแล้วเขาก็อาจจะแบบเอ้ยติดต่อมาเลยหรือจะพี่แผนร่วมกัน
พี่โบกี้แต่งเพลงให้ผมหน่อยครับ
<laughs> เอาพูดถึงเพลงใหม่ของเราหน่อยเพลงใหม่ของเรา
เพลงอ๋อเพลงใหม่บนมีหลายเพลงเลยครับ
ประกอบซีรีส์ประกอบซีรีส์
อ๋อประกอบถ้าเพลงใหม่ของผมนะตอนนี้มี2ครับ
อ่าอ่า
มี2+1 ก็คือซิงเกิลที่5ของผมเพลงจนนิรันดร์ครับอันนี้ก็ปล่อยประมาณ2อาทิตย์กว่าๆแล้วแล้วก็ได้ออมนะครับมาเล่นเป็นนางเอก
เออเออ อืมอืม
MV ให้ใช่แล้วก็เพลงประกอบซีรีส์ OST เพลงแรกของซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับชื่อเพลงว่าเหนือฟ้า
อืม
ก็ปล่อยไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยครับ
ได้เลยลูกไปต่อเลยไปต่อเลย
สดๆร้อนๆเลยคือเพลง I Trust You ครับเป็น OST เพลงที่2ของซีรีส์ข้ามฟ้าครับก็ได้พี่ต้าอู่มาร้องให้
อ่า อ่า
พอมาก
เรียกว่าข้ามฟ้าตอนนี้กระแสตอบรับก็ดีมากเหมือนกันซีนุนิวเป็นไงบ้างลูกเทรนโลกทุกวันทุกตอนที่ออกเลย
โอ้ก็ ชื่นใจครับอย่างเมื่อกี้บนเวทีก็พูด แบบพูดถึงซีรีส์ไปด้วยในตอนที่ได้รับรางวัลขวัญใจจริงๆไม่ได้กะจะมาโปรโมทหรืออะไรนะครับคือ มันเป็น production ที่อยากจะให้ทุกคนได้เห็นจริงๆคือมันสวยงามมันยิ่งใหญ่แล้วก็ มันละเอียดมากๆเลยในทุกๆอย่างครับอยากจะให้ทุกคนเห็นฝีมือ และศักยภาพของคนไทยจริงๆว่าเก่งพี่ๆทุกคนเก่งมากๆจริงๆ
จริงๆความน่ารักของนักแสดงก็คือเวลาแบบ on ตอนใหม่อ่ะอย่างล่าสุดพี่ซีก็เหมาโรงไหม
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้ความตั้งใจของพวกเรานักแสดงเองเลยไหม
อ้าวไม่ต้องถือแล้วเหรอ
ถือให้น้อง เออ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 น่ะวางได้วางได้
ครับ
อ่า
<laughs> กลัวตก
ความตั้ง เป็นความตั้งใจของนักแสดงเองไหมคะที่อยากจะแบบดูไปพร้อมๆแฟน
ใช่เป็นความตั้งใจของเราเองซึ่งมันสนุกนะสนุกมากแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆครับซีรีส์เรื่องหนึ่งก็คือมีแค่14
ๆเออเออ
EP
อืม
ออนอย่างมากก็ประมาณ3เดือน 2-3 เดือนอย่างเงี้ยครับซึ่ง หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะได้มี moment แบบนี้อีกเมื่อไหร่
อืม
แล้วก็ผมมาชอบดูกับทุกคนเพราะว่าแบบจะได้เห็น react ของทุกคน
อืม
จะได้แบบ เห็นว่าทุกคนกรี๊ดตรงไหนรู้สึกเขินรู้สึกอินไปกับซีรีส์ที่เราตั้งใจทำกันขนาดนี้หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าล่าสุด ไม่ว่างพอดีว่างไม่ตรงอ๋อไม่ตรงครับใช่ตอนแรกมีคิวถ่ายหนังแล้วก็ยกคิวไปกระทันหัน
อ๋อเฮียเลยไปคนเดียว อ๋อ
แล้วก็มีนัดกับครอบครัวพอดีครับใช่ไปทำบุญด้วยกันที่เชียงใหม่เป็นบุญใหญ่ด้วยก็เลย
อ่าอ่า
พลาดไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ได้ทำบุญกับครอบครัวแบบนี้บ่อยๆแล้วก็นานมากแล้วด้วย
อ๋อ อ่ะขอเรื่องสุดท้ายล่าสุดเหมือนประกาศภาพยนตร์ของเรามาปะ
อ๋อใช่
ยังไงนะ ครบไหมแม่ทุกเรื่องเลยเนาะเออเลิศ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 
<laughs> ครบ รางวัลเพลงซีรีส์ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ล่าสุดของนุนิวค่ะทุกคนปรบมือ
<laughs> เย้ cheer up สุดๆ <laughs> ภาพยนตร์
แสดงความยินดีกับน้อง
ภาพยนตร์ ขอบคุณครับ อย่าเลยครับมัน
โยคะโปรโมทหน่อยค่ะ
โอเค
ให้น้องโปรโมทภาพยนตร์หน่อยค่ะ
ภาพยนตร์ครับก็เพิ่งประกาศไปชื่อเรื่องว่าดีว่าราวีครับก็มีได้ร่วมงานกับพี่แจ็คกี้พี่ปิงปองพี่นินิวนะครับคริสติน่าแซ่แต้แล้วก็พี่เก่ง
เออ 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 อืม
ใช่เรามากันเป็นแก๊ง5คนเลยแล้วก็
เออ
มีนักแสดงท่านอื่นๆด้วย
เราตามทันไหมเนี่ย
ไม่ทันครับ แต่กำลังจะทันแล้ว
ว้าย
คืออยู่ด้วยกันบ่อยแล้วก็แบบถ่ายด้วยกันอย่างงี้ก็นั่งวันๆไม่มีอะไรทำก็นั่งเมาเรื่องชาวบ้าน
ใส่ใจเราเป็นคนใส่ใจ
เป็นคนใส่ใจแต่ผมมาเป็นสายฟังมากกว่าชอบฟังพี่ๆคุยกันสนุกมาก
นึกว่าเป็นตัวเปิด
<laughs> อาจจะมีแจมบ้าง แต่สนุกมากเป็นภาพยนตร์ที่ ใส่ใจเรื่องคนอื่น
ใครเปิดใครตัว อย่างข่าวอย่างนี้เรารู้ทันหมดปะ
ใคร รู้เยอะเลยแหละครับเปิดโลกกว้างเลย
มาอยู่กับแก๊งนี้คืออะไรที่ไม่ได้รู้ก็คือ
คือ ก็คือรู้เลยเปิดโลกมากแต่ว่าสนุกมากทุกคนมีแต่ energy บวกแล้วก็เป็น ภาพยนตร์ที่ ตลก
เออ
ใบ้เลยว่าตลกและสนุกครับเป็นพล็อตเรื่องที่แทบไม่เห็นเหมือนกันใช่มีอะไรให้ว้าวตลอดทุกคนจะต้องแบบฮะ เลยเหรอเป็นอย่างนี้ได้ยังไงใช
เออ เออ่อ่ะมันพูดได้ยังว่าตอนไหนวันไหนอะไรยังไงได้ละปะ หันไปถามข้างหลัง
วันไหนเขาปะเอ๊ะ ยัง
เอา ฝากแฟนๆติดตามละกัน
โอเคครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องดีว่าราวีด้วยนะครับที่ผมได้เล่นกับทาง GDH นะครับก็ได้รับชมภายในปีนี้แน่นอน
ขอบคุณค่ะ